ทรงตราพระราชบัญญัติ ธรรมนูญรัฐจัดร่างวางวิถี สร้างสังคมสมสยามสู่ความดี สู่ความมีอารยประชาคม
ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หนังสือพิมพ์ถือเป็นสื่อมวลชนหลักที่ได้สร้างกระแสการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ด้วยทรงมีพระบรมราโชบายที่จะผ่อนปรนการแสดงความคิดเห็นทางหน้าหนังสือพิมพ์ ทั้งยังทรงตราพระราชบัญญัติสมุด เอกสาร และหนังสือพิมพ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่มุ่งส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพและการกำกับดูแลตนเองมากกว่าการแทรกแซงหรือปิดกั้นทางความคิดเห็น เว้นแต่ในกรณีที่ทำผิดร้ายแรงทางการเมืองหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างรุนแรง ในช่วงต้นรัชกาลระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีหนังสือพิมพ์และวารสารมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฉบับ หนังสือพิมพ์รายใหม่ประเภทรายวันเพิ่มขึ้นจำนวน ห้าสิบหก ชื่อฉบับ เท่ากับเป็นการเปิดช่องทางการสื่อสารในการแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่อง
พอมาถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ผู้ที่เป็นเป็นนักหนังสือพิมพ์ก็ก่อตัวขึ้นมา มาทำหนังสือจริงจังเลยคือไม่ได้ขึ้นไปอยู่กับราชการไม่ขึ้นก็อยู่โรงเรียนก็ออกมาทำหนังสือเลยใช่ไหม มันก็จะมีพิมพ์ไทยมีสีกรุงสีกรุงก็เน้นบันเทิง มีหนังหนังเข้ามาฉายแล้ว ก็จะมี มีประชาชาติใช่ไหมซึ่งพระองค์เจ้าวันก็มาเป็นบรรณาธิการเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีนักคิดนักเขียน มารวมกัน
จึงอาจกล่าวได้ว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าหนังสือพิมพ์คือภาพสะท้อนเสรีภาพของประชาชนของเวลานั้นแม้ว่าจะอยู่ในยุคของสมบูรณาญาสิทธิราชก็ตาม